สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกวันนี้กลับมาพอกันอีกแล้วพี่น้อง วันนี้เราก็มาเที่ยวสวนซู สวนซูที่อุบลราชธานี สถานีต่อไปคือไม่รู้ว่าที่ไหน ไปเจ๊ก้าทำไมหน้าแดง หน้าแดง หน้าแดงเหมือนดากลิงเลยลูก แดงไหม ไป ไปทางไหนบ้านี่ ขากับกอบแกบกอบแกบอยู่ ขากันเลย ไปยัง พาคุณนายมาเที่ยวนะมัน บ่ต้องทายเพื่อเด้อเพิ่นว่า ไม่ได้คนหยานกล่อง โอ้โหบ่เป็นดารามันดี ดีตัวคนหัวจักแม่นบ่ ถ้าเบิ่งไปเบิ่งสู้มีหยังแหน่พี่น้องอันดีดี เบิ่งหลุมเลื่อนนี้แฮะ
จ้ะ
เอารถกอล์ฟบ่
มาเที่ยวสวนสัตว์พี่น้อง
แม่มันกว้างเป็นมือสัตว์
พาหลานมาสวนสัตว์
สวนซู เขาเรียกว่าสวนซูนะเนี่ยไม่ใช่สวนสัตว์ สวนซู ลมลื่นนี่เนาะ relaxing ฝรั่งมา บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์พี่น้อง กินแล้วหายทุกโรค เอ้ยบ่แม่นเด้อเว้าเล่น พูดเล่นซื่อๆ
คนเล่น
เบิ่งโอ้ยบรรยากาศ
อ๋อสวยสวย
บรรยากาศดีดีฝรั่งว่ะ
ออกกำลัง
นี่เรากำลังจะนั่งรถทัวร์ รถทัวร์สวนสัตว์ ยิ้มยิ้มแอนนี่ยิ้ม บอเขาบ่มักถ่ายสุดท้ายเขาเฮ็ดหยัง
ซึ่งระยะทางประมาณ 5 กิโลเราเข้าสู่โซนแรกนะครับเป็นโซนแสดงในประเทศไทยก็จะมีกวางแสดงนะครับผมกระมังธรรมชาตินะครับ
นี่คือกวาง สวนกวาง นี่คือสวนกวางนะจ๊ะทุกคน
อืม
โอ้กวางคือหลายแท้
มาสวนสัตว์พี่น้อง
โอ้นอนตะเมาะตะแมะอยู่ ฮัลโหลกวาง กวางฮัลโหล How are you กวาง
งงทำไมยังกันวะเนี่ย
อืม มีแต่แม่อ้วนๆ
You ever sleep in your food before?
สีน้ำตาลอ่อนนะครับ เป็นละมั่ง
กินแล้วกิน
ละมั่ง
อืมกวางโอ้ทางนี้ก็มี
มั่งตัวเมียละตัวผู้นะ ฝาส่วนใหญ่ของกวางป่าตัวผู้นะครับตัวผู้ก็จะมีเขาแบบนั้นนะครับ
ทางนี้ก็มี โอ้โหอัน they look healthy เนาะ
Very.
เออ look อุดมสมบูรณ์ดีแฮงพี่น้องเบิ่ง
หนังมากโอ้
อุดมสมบูรณ์มาก look big เนาะ and ไม่เที่ยว look
สนุกใจวนๆเนาะ
กวางเยอะมาก โอ้ตัวนี้ใหญ่ ตัวนี้ใหญ่มาก ตัวนี้ใหญ่เนาะนี่
เขาตัวเมียไม่มีเขานะครับบางตัวเราตัดเขาเขาออกป้องกันการชนกันนะครับ เดี๋ยวชนกัน
อ๋อเขาตัดเขา
ตายนะครับเลยป้องกันการชนกันตัดออก
แต่น่ารัก
เขาตัดเขามันออกโอ้ตัวนี้ใหญ่มาก
ยาว อันตรายห้ามเข้าใกล้อย่างเด็ดขาดคู่หน้ามันแทงทีเดียวทะลุเลย
ฮัลโหลฮัลโหล โอ้ my god แมทธิว
ไม่ต้องห่วงนะครับปกติแล้วประมาณตีแก่ๆเขามันจะหลุดออกเองแล้วงอกออกมาใหม่
I'm not tell you Matthew.
เขา ขวางทางแถวหลุดเลย
แล้วประกอบข้างหน้าจะบัก
เอ็ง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 
สวนสัตว์นี้จะมือดีนะครับตัวนี้ใกล้จะสูญพันธุ์แล้วนะครับ
โอ้ look at that one.
เทียนจากหลอด แก้ว
Really cute.
โอ้โห
โอ้คืออ้วนแท้
เผาให้ เกษียณได้แล้ว
พี่แบงค์บอกมันเท่ามาก มัน very old ใช่ไหม
Must be very.
เสือขาว นอน sleeping อักหลากอยู่นอน
Like a baby, no? Yeah.
นี่ดีพี่น้องพวกเสือโคร่ง
เสือโคร่ง
เสือโคร่งอินโดจีน
ได้ละเสือโคร่ง
โอ้ผลเนี่ยนอนอักหลากอยู่
บอก โอ้ยได้เวลานอนแล้วเสือ
ด้านหน้าเสือดำเสือดาวจระเข้ที่เห็นนะครับเราจอดจุดนี้10 นาทีห้องน้ำ
โอ้ย
เสีย
แขกมากบ่ รับแขกเลย
ฮัลโหล you see เสีย or not?
Alright.
You see tiger or not?
Yes, over there sleeping.
โอ้บรรยากาศดีแฮะ น่าอยู่อยู่
แก้วถ่ายรูปให้นะ
ฮะ
มานั่งนี่ ถ่ายรูปกับจ้าจ๋าหน่อย
เออถ่ายในบ่ได้ถ่ายเลย อีก10 ปีจะสิได้มาบ่บุ แคนการูคูกระแรง
ต่อไปจะถึงน้องจะเดินชมสองด้านทางเดินบนขวานะครับ
สวนนก
อยู่ตรงไหนเนี่ย
จุดไปเลยครับด้านขวามือนะครับ15 นาที
ขวามืออ๋อ
ไปดูนกดีกว่านกอยู่ไหน นกอยู่ใสพี่น้อง ไหนละนก นกนอนกเจ้าอยู่ไหน ใช่ละพี่น้องนกมาสวนนก สวนนกอยู่ใสละบาด ทางเข้าทางนี้ ทางนั้นทางออกทางนี้ทางเข้านกเอ๋ยนกแก้วเสียงเจ้าแจ้วเลื่อยไป ออกจากปากพี่ใจ แม่นบ่ นกแก้วนกแก้ว แก้วจ๋า แก้วจ๋า จ๋าแม่ละสู แต่นกแก้วนะจ๊ะ โอ้ยพี่น้อง บรรยากาศแม่ มาสวนสัตว์อุบลพี่น้อง สวนสัตว์อุบลราชธานี บรรยากาศดีมาก โอ้ยตกลงตกลง แมทธิวล่ะลูก
For outside.
เอาเหรอ ไม่ชวนน้อง
Ooh.
นกเป็ดน่ะ
นกเป็นแนวอยู่อังกฤษบ่ได้เป็นแนวนี้ได้แบบ
ขับเลย ไม่ลากลับบ้านได้ไหม
คือบริษัทวะ
นกเป็ด เขาชอบมีเลย
ตั้งแต่ข่อยไปสวนสัตว์มาพี่น้องเขาว่าสวนสัตว์ตัวนี้ งามดีไหม relax relax แห้งพี่น้อง สวนพฤกษชาติ ฉันกำลังจะเดินมาสวนพฤกษชาติ ตกน้ำตกน้ำตรงนี้ก็เดินมาได้เลยพี่น้องเลย โอ้ยเสียงน้ำตก มันตกก็เห็นเอาบ้างนี่ โอ้ยงามแท้พี่น้อง อันนี้ มา take photo หน่อย take photo หน่อย
What do you want me to do?
Take photo หน่อย ฮัลโหล
ไปทางหนามันพุ่น
อากาศดีแห้งพี่น้อง ธรรมชาติมาก ธรรมชาติเกิน ไก่ นกอะไรเนี่ย ห้ามนำอาหารไปรับประทานภายใน ห้ามให้อาหารสัตว์ อีหลี
เนี่ยไม่หวาน ไม่หลับ
ทำอะไร ทำอะไร บรรยากาศดีมาก ไก่อยู่แบบธรรมชาติ สวนสัตว์ธรรมชาติมาก ไก่ป่าหูขาว ไก่ฟ้าสีทองใช่ปะ แล้วก็ ใส่ละไก่ฟ้าสีทอง เมื่อละบ่มีซ้ำเนี่ยบ่ เมื่อละแหละคือ มันสุดแล้วมีแต่ทางออกละ เขาก็ อาจจะออกทางเก่าตัวรถจอด
คาสวารี
ครับผม
อูอาอาอูอูอาอา
เฮ้
อูอูอาอา
ก็สูงค่ะ
Where?
เด้
You're making fun, huh? Ah.
ไหน ไหน
พี่เด้เพียเพียเพีย
Cool them down, huh?
ไหน
Huh?
พี่
อืม
Cool them down, huh?
อันนี้อูลาอูตังกอริลลาดิฮาวดิเฟรน ตะป่าไงวะเป็นตะเกียบเห็ดดีดี
ปล่อยฝั่งซ้ายตรงนี้ ชมไปเลยครับ
ตัวเดียว เขาหล่อ ฉันมาทำอะไรที่นี่ อยากกินคนมาเบิงเด้มันวะ หล่อนตัวมันจะสิแมนมาเที่ยว
ก็คุ้มเงินได้ดิ มันจะไม่คุ้มค่าเงินนะเนี่ยฮะ
มีแต่โต๊ะโตยโต๊ะโตย คือแม่นแอฟริกา แอฟริกาแม่น เจ้าคือแอฟริกาแม่นใช่ไหมแซ่บไหม ดูมันสีขาวไหมเทียว น่าฮักเนาะมึงนะ อันนี้ can I have that one?
Yum, huh?
Really?
มีใครอยากเข้าไหมจ๊ะ กวางอันนี้งาม เขามันสวยมากเลย ม้าลาย จิราฟอู้น่ารักมากเลย
คนเดียว ตัวลิง
น้อยมีสามสี่ตัว สี่ตัว ทั้งหอนทั้งเมื่อย <laughs> ว่าแม่นเตาอบพี่น้อง เอาละคลิปนี้ก็ซ้ำนี่ละพี่น้องพักกันมา เที่ยวสวนสัตว์เมืองอุบลราชธานีก็ดีอยู่พี่น้องแต่ว่าสัตว์มันหังบ่หลายปานใดเนาะ แต่อันบรรยากาศนั้นดีแห้งเนาะแบบบ้านๆนะพี่น้องแบบมีแต่ป่ามีแต่เขาเนาะพื้นที่1,000กว่าไร่เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยเสียงแหบเสียงแหงคลิปนี้ก็ซ้ำนี่ละเจอกันคลิปหน้ามีอย่างดีๆสวยๆงานสิมาบอกสุฟังเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ